สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยได้นำรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ราคาขายนะครับ อยู่ที่ 1,464,000 บาทนะครับสีขาวมุกจะเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับผม เราก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้นะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม ก็ตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับจะได้ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟ LED แบบ Multi Reflector นะครับผมพร้อมไฟวิ่งวันตัว C สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับพร้อมไฟตัดหมอก LED นะครับให้แสงสีขาวนะครับพร้อมกับกรอบจะเป็นสีดำ เงานะครับ แล้วก็ตัวชายด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับตัวหูลากนะครับสองฝั่งนะครับซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับ พร้อมกับช่องรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับช่วยในเรื่องของ ระบายความร้อนนะครับได้ดีนะครับด้านบนเองนะครับก็จะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะครับสีดำจะมีขนาดเล็กลงจากรุ่นเดิมนะครับตัวอะคริลิกนะครับก็เรียกว่าเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับรถของเรามากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอยพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับตัวของ ล้อแม็กนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับก็ตัวนี้นะครับจะให้ขนาด 20 นิ้วเลยนะครับ ขนาดซีรีส์ยางนะครับจะอยู่ที่ 255 55 R20 นะครับ แล้วก็ดิสเบรกเนี่ยจะมี 4 ล้อนะครับแล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของด้านข้างนะครับตัวแก้มข้างเองนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีดำเงานะครับ จะเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับ แล้วก็ตัวของกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับมือเปิดสีดำเงานะครับแล้วก็จะมีราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำเงานะครับเรียกว่าตัดกันแบบได้ลงตัวมากๆนะครับ ตัวชายประตูด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าสปอร์ตครับเป็นสีดำเงานะครับ อันนี้บอกให้ดูมุมกว้างนะครับก็เรียกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวบอกให้ดูด้านในตัวรถฝั่งคนนั่งนิดนึงนะครับ ตัวรถนะครับต้องบอกก่อนว่า ออปชั่นนะครับ ความคุ้มค่าถ้าคนชอบตัดสีดำเงาเนี่ยตัดสีดำเนี่ยก็เรียกว่า สวยงามนะครับก็เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับตัวลายนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีเล่น กราฟิกนิดนึงนะครับ ตรงแผงข้างนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับเปิดปิดรถนะครับ คอนโซลกลางนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับหุ้มหนังสีดำนะครับเป็นได้สีดำนะครับแล้วก็ตัวชายตรงข้างล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็น ลายเดียวกับแผงข้างเมื่อกี้นะครับออกสี ดำเทานะครับแล้วก็จะมีโครเมียมนะครับแล้วก็ช่องแอร์นะครับแบบใหม่นะครับพร้อมโครเมียมนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วด้วยนะครับมาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ เก๊ะก็จะเปิดได้2ชั้นนะครับจะมีชั้นบนนะครับชั้นบน จะมีชั้นบนนะครับตรงนี้แล้วก็ตัวเก๊ะล่างนะครับก็ปกติตัวนี้จะมี รูกุญแจนะครับให้ด้วยนะครับ เก๊ะด้านล่างนะครับ ตัว แผงด้านข้างนะครับจะเป็น สีเทานะครับสีเทาดำ เป็นพลาสติกสีดำนะครับตรงนี้นี่โดนแสงจากสีเทาๆเนาะจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับลายจะเป็นลายใหม่นะครับแบบนี้ ตัวของด้านท้ายนะครับก็เป็นไฟท้าย LED นะครับพร้อมกับ ตัวคาดท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับอะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้4จุดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับตัวฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่าจะมีคำว่าสปอร์ตตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ ฝาท้ายเนี่ยต้องเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแต่เบาะแถว3เนี่ยจะเป็นเบาะแบบพับ manual นะครับจะเป็น manual นะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ 1,464,000 บาทนะครับตรงนี้นะครับเรียกว่าเหมาะกับการลงทุนมากๆเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะแอร์แบ็กนะครับได้ 7 ใบนะครับระบบต่างๆมีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ Cruise Control นะครับระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับมีให้นะครับกุญแจ Push Start นะครับผม ตัวหน้าจอด้านหลังก็เปลี่ยนกราฟิกใหม่นะครับตัวนี้จะมีขนาด 8 นิ้วนะแล้วก็พร้อมกับตัวจอตรงกลางเนี่ยจะมีขนาด 10 นิ้วนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าแอร์แยกซ้ายขวาด้วยนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับเบาะ คู่หน้าไฟฟ้านะครับรถตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเพิ่มแพ็กเกจได้นะเพิ่มแพ็กเกจได้นะครับพวกกล้องรอบคัน360องศานะครับ ถ้าเพิ่มมาอีก 60,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าชอบรุ่นไหนนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามา หาบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ086นะครับ323 2518นะครับหรือ add ID LINE เข้ามาคุยกันได้นะครับถ้าสนใจรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับลูกค้าบอยด้วยนะครับรบกวนนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ